มาจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ข้าวเที่ยงห้าโมงแลง มาจ้า ขนมเส้นจ้า ขนมจีนจ้า จ้า กินนำกัน
เนื้อมันเป็นหยังดอก
จ้า สีสันเป็นไงพี่น้อง จี๊ดจ๊าดเลยล่ะเนี่ย จี๊ดจ๊าดมากเลย สั่งเผ็ดได้บ่เรื่อง ขนมเส้นน้ำยากะทิจ้า ม้วนเส้นกัน ม้วนเส้นก่อนจ้า คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆโอะโอะ ไปสั่งเพิ่นว่า ไปสั่งเพิ่นว่าเผ็ดตายบ่เรื่อง มาจากกินน้ำสาวศรีสะเกษ กับพ่อบ้าน มาจ้าแซ่บๆนำกัน น้ำสาวศรีสะเกษจ้า มากินนำกันจ้า มากินนำกัน มากินนำกับสาวศรีสะเกษจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า ขอบคุณค่ะ